ทำอะไรคะ มิลินทำอะไรคะ เอ๊ะ ยิ้มหวานหวานยังไง ยิ้มหวานหวานยังไง ยิ้มหวานหวานมิลิน ยิ้มหวานหวานสิ ยิ้มหวานหวานยังไงคะ เอ๊ะยิ้มหวานหวานยังไงยิ้มหวานหวานเอ๊ะ เอ๊ะ ว่าไงคะ เหม่อมองอะไรลูก เอ๊ะ ยิ้มหวานหวานยังไงยิ้มหวานหวาน เอ๊ะเบ่งอะไรอยู่เนี่ย หนูเบ่งอะไรอยู่ เอ๊ะมิลิน เอ๊ะซูมหน้าเลยซูมหน้า เอ๊ะ อึแน่เลยอย่างเงี้ย หน้านิ่งอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เอ๊ะว่าไงลูก ว่าไงคะ ว่าไง เอ๊ะ นุกอึแน่เลยเนี่ยหน้านิ่งขนาดนี้ หน้านิ่งอย่างเงี้ย ฮะ เอ๊ะ อุ้ยนิ่งไปหรือเปล่าอึเนี่ยชัวร์ เอ๊ะ